สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีข่าวของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมาฝากกันครับจากผลงานอันร้อนแรงของบุ๋มบิ๋มในรายการ วี เอ็น แอล ด้วยความน่ารักในมุมต่างๆทำให้น้องนั้นได้รับการตอบรับจากแฟนวอลเลย์บอลอย่างมากมายเพราะน้องติดทีมชาติตอนอายุยังน้อยต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในการฝึกซ้อมจนก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติชุดปัจจุบันอย่างไร้ข้อกังขาเรียกว่าขาดน้องบุ๋มบิ๋มแล้วขาดใจเลยก็ว่าได้ซึ่งผู้อยู่เบื้องหลังก็คือครอบครัวที่คอยให้กำลังใจและโค้ชคนแรกของเธอก็คือคุณพ่อชัยโมกศรีที่เป็นคนปลุกปั้นผลักดันให้ลูกสาวได้เล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่เด็กๆเริ่มจากการเป็นตัวแทนเล่นวอลเลย์บอลชายหาดและนี่ก็เป็นภาพตอนเล่นวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุ สิบสอง ปีอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นบ้านเกิดของน้องเองสูงยาวตั้งแต่เด็กเลยนะครับจนถึงตอนนี้กลายเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไปซะแล้วซึ่งโค้ชคนแรกก็ยังคงเฝ้าติดตามผลงานของลูกสาวรอวันที่ลูกสาวจะได้กลับมาเยี่ยมมาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและวันนี้ก็มีภาพประทับใจให้ได้ชมกันเป็นภาพที่คุณพ่อชัยโมกศรีหรือครูชัยกับน้องบุ๋มบิ๋มได้ถ่ายรูปครอบครัวอีกครั้งเนื่องในวันเกษียณอายุราชการของคุณพ่อก็แสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องบุ๋มบิ๋มที่ได้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งและในฐานะคนบ้านเดียวกันก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องบุ๋มบิ๋มทำผลงานในการเล่นวอลเลย์บอลให้ดีที่สุดมอบความสุขรอยยิ้มให้ครอบครัวและคนไทยทั้งประเทศนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักของครอบครัวโมกศรีครับใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ